ครั้งแรกของไทยบนเวที นางงามนานาชาติ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการนางงามไทย ได้ถูกจารึกไว้ สิรีธร ลีห์อร่ามวัฒน์หรือบิ๊นท์ กลายเป็นคนไทยคนแรก ที่คว้ามงกุฎ Miss International สองพันสิบเก้า ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น จากเภสัชกรสาวสู่เวทีโลก เธอใช้ความมุ่งมั่นและสุนทรพจน์ อันทรงพลังสะท้อนความฝันของผู้หญิงธรรมดาที่กล้าก้าวออกจากกรอบ ฉันอยากเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนกล้าทำตามฝัน คำพูดที่สะกดใจกรรมการ และผู้ชมทั่วโลก สิรีธรไม่เพียงคว้ามงกุฎแต่ยังคว้าหัวใจคนไทยทั้งประเทศ